สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า และท่านผู้ชมทาง YouTube ซี ยู Radio นะคะ วันนี้ดิฉันนวพร บุศยสุนทรกับท่านอาจารย์สุเทพ พงษ์พิทักษ์ ก็จะมาคุยกับท่านผู้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภาษีอากรรถยนต์นั่งค่ะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ท่านผู้ฟังนะคะ ทั้งที่ทำธุรกิจ แล้วก็อาจจะประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ จะเป็นความรู้เกี่ยวกับภาษีอากรรถยนต์นั่งนะคะ เอ่อ รถยนต์ค่ะนะคะ ก็สวัสดีค่ะอาจารย์สุเทพค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาษีนะคะ ภาษีอากรเกี่ยวกับรถยนต์นะคะก่อนอื่นเลยต้องเรียนถามอาจารย์ก่อนว่า
อืม
เวลาพูดคำว่ารถยนต์เนี่ยมันครอบคลุมอะไรบ้างคะ
ครับขออนุญาตแชร์นะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ รถยนต์ เวลาเราพูดคำว่ารถยนต์ส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงรถยนต์นั่งอะนะคะอาจารย์
ครับผมในทางภาษีอากรเขาจำแนกรถยนต์เป็น
ค่ะ
รถยนต์นั่งหรือรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคนตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต
ค่ะ
กับรถยนต์อื่นนะครับ
อ๋อมีสามประเภท
เขาเขาแยกตรงนี้ครับก็คือรถยนต์นั่งกับรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคนนี่กลุ่มเดียวกันนะ
ค่ะ ค่ะ
กับรถยนต์อื่นนะ
อืม
ครับ คือตรงนี้เพราะว่ารถยนต์นั่งนะกับรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคนตามกฎหมายพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีข้อจำกัดอยู่ครับอาจารย์ครับ ครับเราก็มารู้จักรถยนต์นั่งกับรถยนต์โดยสารไม่ที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคนซะก่อนนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะบอกว่ากลุ่มนี้มีข้อจำกัดทางภาษีอะไรบ้าง
อือฮึ
กับอีกกลุ่มหนึ่ง เช่นรถบรรทุกนะฮะ ครับ รถ ปิกอัพอะไรพวกนี้ซึ่งหรือเป็นรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งเกินสิบคน ที่ไม่มีข้อจำกัดทางภาษีนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ นะตัวแรกก็คือรถยนต์นั่งก่อนเนี่ยครับ เช่นตามรูปภาพนี่ครับอาจารย์ครับรถ
ค่ะ ค่ะ
นะซีดานนะ ก็คือรถยนต์นั่งสี่ประตูครับซีดาน
ค่ะ ก็รถเก๋งที่เราเรียกกันรถเก๋ง
ชื่อเหมือนนักฟุตบอลสักคน
รถเก๋ง
ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
ครับอีกประเภทหนึ่งก็คือคูเป้หรือรถยนต์สปอร์ตนะครับนี่คือรถสปอร์ต
ค่ะ
คูเป้ก็คือนะ สองประตูเท่านั้นเองครับ
อ๋อ
เป็นรถสองประตู แม้จะมีสี่ที่นั่ง
ค่ะ
หรือสองที่นั่งก็ตามครับนะก็เป็นรถสองประตู รถสอง
อะฮะ ค่ะ
ก็คือไม่ให้คนอื่นนั่งครับนั่งแค่สองคน
ค่ะ
เป็นรถหรูก็เรียกครับ
รถค่ะ
รถหรูนะ Wagon นะฮะ wagon เนี่ยก็คือนะถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยครับท้ายจะยุบลงเห็นไหมฮะถ้า wagon เนี่ยท้ายก็จะยาวไปถึง กันชนหลังเลยแล้วก็มีห้าประตูครับ
ค่ะ
ครับเป็น wagon ก็เรียกว่ารถยนต์ห้าประตูก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ครับนะส่วน Utility หรือ พี พี วี กับ เอส ยู วี นะฮะภาษาอังกฤษก็คือ Pick up นะ Passenger Vehicle พี พี วี ครับ
ค่ะ
รถประเภทนี้ก็คือเอารถกระบะบรรทุกนะฮะมาดัดแปลงให้เป็น รถนะ Utility เป็นรถโดยสาร
เป็น ที่เขาเรียกอะไร รถอเนกประสงค์อะไรหรือเปล่าคะอาจารย์
อ่า Utility ครับเป็นเอกประสงค์
ค่ะ
เป็น พี พี วี ก็คือโครงสร้างเดิมก็เป็นรถกระบะบรรทุก
อ๋อ
แต่เอาโครงของนะฮะครับรถ Utility เนี่ยมาเสียบครับมามา มาติดตั้งนะ
ค่ะ
ก็เติมเบาะที่นั่งเข้าไปครับ
อ๋อ ที่บอกว่าเป็นรถยนต์
ครับ
เจ็ด ที่นั่ง อะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ?
ได้ครับนะเจ็ดที่นั่งก็จะเป็นรถแวนมากกว่าครับอาจารย์ครับเจ็ดที่นั่งก็จะเป็นนะรถแวน
ค่ะ ค่ะ
เป็นรถแวน
อืม
นะรถยนต์นั่งไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นประเภทนี้แวนนะครับนะแต่ทีนี้ พี พี วี หรือ เอส ยู วี เนี่ยถ้า เอส ยู วี เนี่ยครับเขา เขาผลิตขึ้นเพื่อเป็น utility โดยเฉพาะเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับเป็น Sport Utility Vehicle เอส ยู วี ครับตัวท้ายเนี่ยครับอาจารย์ครับนะ
ค่ะ อ๋อ
Sport Utility Vehicle
ค่ะ
ยังไงก็อยู่ในกลุ่มรถยนต์นั่งนะรถหรือรถยนต์โดยสารไม่ไม่เกินสิบที่นั่งครับ รวมถึงรถกระบะสี่ประตูครับที่มีหลังคาด้านท้ายนะฮะ ที่ตีทะเบียนนั่ง ครับก็คือทะเบียนขาวดำครับนะฮะแล้วกระบะท้ายไม่ใช่รถ การรับน้ำหนักนะครับ
ค่ะ
ระบบนะกันสะเทือนหลังนะเป็นระบบแหนบ
ค่ะ
เป็นกันสะเทือนหลังเนี่ยเป็น เป็นเป็นระบบแหนบนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช้แหนบ
ค่ะ
ก็คือใช้แหนบนะใช้แหนบ
อาจารย์กำลังจะพูดถึงรถที่ อะไรที่ ที่อาจารย์ในรูปนี้คือ Double Cab ใช่ไหมคะอาจารย์
Double cab ครับสี่ประตูครับเป็นแหนบนะฮะ
ค่ะเป็นแหนบ
อันนี้ไม่ ใช้แหนบก็ตัดคำว่าไม่ทิ้งไปนะ ใช้แหนบเป็นกันสะเทือนหลัง
อ๋อ ค่ะ
ใช้แหนบ
อาจารย์ทบทวนสเปกอีกสักนิดเถอะค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่
ครับสเปค ของรถกระบะสี่ประตูนะอาจารย์ฮะ
ค่ะ
ครับ กระบะท้ายเนี่ยนะฮะมีหลังคาหรือมีที่คุม ไม่ใช่เปิดโล่งนะ
ค่ะ
ทะเบียนเนี่ยจะไม่มีหลังคาไม่มีหลังคาทะเบียนเป็นอะไรฮะรถยนต์นั่งก็คือทะเบียนขาวดำ
อ๋อ
ครับพอขาวดำปุ๊บเป็นรถยนต์นั่งทันทีครับ
ค่ะ
นั้นเวลาไปตีทะเบียนรถสี่ประตูเนี่ยต้องระวัง ถ้าตีทะเบียนขาวดำก็จะเป็นรถยนต์นั่ง กับสามครับให้ดูระบบกันสะเทือนหลังครับ ระบบกันสะเทือนหลังเป็นต้องไม่ใช้แหนบ
ค่ะ
และต้องไม่ใช้ต้องต้องใช้แหนบก็คือ ครับต้องเป็นระบบที่เป็นแหนบนะ ตัดคำว่าไม่ทิ้งไป
ค่ะ
ต้องใช้แหนบครับ
อ๋อ ก็จะเสียภาษีแบบรถยนต์นั่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับรถยนต์นั่งเลยครับหรือรถดัดแปลงก็คือรถบรรทุกมาดัดแปลงคล้ายๆนะ
อืม
พี พี วี เมื่อกี้ครับนะ
ค่ะ
นะก็นี่เป็นรถดัดแปลงนะซึ่งปัจจุบันรถดัดแปลงก็มีแต่ว่าไม่มากนักนะครับอาจารย์ครับก็มีการดัดแปลงนะ
อา ค่ะ
ครับก็ก็มีนะ ทีนี้ดัดแปลงเดี๋ยวนี้ก็ดัดแปลงเหมือนกับ พี พี วี เลยครับดัดแปลงเป็นแบบ พี พี วี เลย ก็คือไม่ว่าจะ ยี่ห้อเขาดัดแปลงเองหรือว่าคนอื่นมาเอาเอาโครงมาดัดแปลงนะ ครับ
ค่ะ
ก็คล้ายๆกันกับ พี พี วีตรงนี้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เวลาไปซื้อแล้วเขาจะพูดกัน เอส ยู วี พี พี วี ซึ่งเราเป็นประชาชนทั่วไปเราก็ไม่เข้าใจนะคะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ท่าน ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมพอเข้าใจแล้วนะคะว่า เอส ยู วี พี พี วี ที่เขากำลังฮิตกันตอนช่วงนี้ค่ะ มันหมายถึงรถที่เป็นคล้ายๆเหมือนเหมือนแวนอย่างเงี้ยนะคะ
ครับเป็น utility นะ utility
เป็น utility ค่ะ
ครับเพียงแต่ utility เนี่ยเขาประกอบขึ้นมาเพื่อเป็น utility เลยนะ
ค่ะ
ครับนะ special utility vehicle เป็น เอส ยู วี แต่ พี พี วี ก็คือเอาโครงรถกระบะมาดัดแปลงนะ
ค่ะ
เป็นรถ utility ครับก็เหมือนรถดัดแปลงเลยครับนะ รถแวนก็คือนะรถที่มีเจ็ดที่นั่งครับอาจารย์ครับเป็นโดยสาร หรือเป็นรถยนต์นั่งไม่เกินเจ็ดที่นั่งครับ นี่กลุ่มนี้จำกัดอะไรครับอาจารย์ครับจำกัดข้อที่หนึ่งคือภาษีซื้อใช้ไม่ได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับภาษีซื้อมาปุ๊บเนี่ยนะฮะใช้ภาษีซื้อไม่ได้นะถ้า
ค่ะ
ถ้าแม้จะใช้ในกิจการแต่มีข้อข้อยกเว้นบ้างครับอาจารย์ครับกลุ่มนี้นะฮะถ้าอาจารย์ซื้อมาเพื่อขายหรือซื้อมาให้เช่า
ค่ะ
ภาษีซื้อใช้ได้ครับ
อ๋อ ขายหรือให้เช่าภาษีซื้อใช้ได้แต่ถ้าซื้อมาใช้เองไม่ได้
เช่าซื้อด้วยครับ ไม่ได้ครับขายให้เช่าหรือเช่าให้เช่าซื้อครับนะ
ค่ะ
ให้เช่าซื้อกับขายก็เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ภาษีซื้อใช้ได้ครับ กลุ่มนี้นะรถยนต์กลุ่มนี้ สองนะครับข้อจำกัดถัดมาก็คือว่าถ้ารถยนต์กลุ่มนี้ราคาเกินหนึ่งล้านสมมตินะคันนี้นะฮะ ครับผมไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
เป็นแปดหลักนะไม่ใช่เจ็ดหลักนะเป็นรถแปด
อา
แต่ว่าถ้าคุณซื้อมาใช้ในบริษัทเขาจะให้หักค่าเสื่อมราคาแค่เพียงล้านเดียวครับ
ค่ะ
จากมูลค่าต้นทุนไม่เกินหนึ่งล้านดังนั้นส่วนที่เกินนั้นเนี่ยบริษัทต้องทำไมฮะรับภาระเอง อยากใช้รถหรูก็ต้องทำไมฮะ
ต้องแบกภาระอันนั้น แล้วถือเป็นค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้เลย
เป็นรายจ่ายต้องห้ามทางภาษี
เป็นรายจ่ายต้องห้ามค่ะ
สมมุติว่าซื้อรถมาสิบล้านนะฮะ ครับค่าเสื่อมราคา
ค่ะ
ปีละสองล้านกฎหมายให้เพียงสองแสนเท่านั้น ห้าปี
อืม ค่ะ
ส่วนที่เกินนะ ครับส่วนที่เกินก็คือปีละล้านแปดก็บวกกลับ เป็นรายจ่ายต้องห้ามครับ
ค่ะ ซึ่งในทางบัญชีตัดได้ แต่ในทางภาษีต้องบวกกลับอีก หนึ่งล้านแปด นะคะ
ใช่ครับผมต่อปีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เลยไปถึงค่าน้ำมันค่าอะไหล่ค่าซ่อมครับอาจารย์ครับ รถกลุ่มนี้นะฮะรถกลุ่มนี้ครับ ค่าน้ำมันค่าอะไหล่ค่าซ่อม ก็ภาษีซื้อใช้ไม่ได้แต่เป็นรายจ่ายได้ทั้งหมดครับ
อืม นี่คือข้อจำกัดของคำว่ารถยนต์นั่งนะคะ
ครับรถยนต์นั่งหรือรถยนต์โดยสารที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคน
ที่มีนะไม่เกิน สิบ ที่นั่งค่ะ
ต้องใส่นามสกุลด้วยครับอาจารย์ครับตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต
อืม ตามพิกัด
ตามกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต
ค่ะ
นี่มาดูกลุ่มที่สองครับอาจารย์ครับนะ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นรถบรรทุกนะฮะ ครับก็เช่นปิกอัพนะฮะปิกอัพสองประตูปิกอัพสองประตูเนี่ยจะมีสองชนิดครับอาจารย์ครับ สองสองประตูจะมีสองชนิดที่หนึ่งก็คือ no cab เขาใช้คำนี้เลยครับ
อ๋อ
no cab pick up no cab ก็คือ
ค่ะ
ท้ายคนขับไม่มีไม่มีที่วางของครับไม่มี cabin ไม่มีที่วางของนะฮะ กับปิกอัพที่เป็น space ครับก็คือท้ายคนขับสังเกตนะครับท้ายคนขับเนี่ยนะมีที่วางของ
ค่ะ
ไม่ใช่ที่ให้นั่งนะครับอาจารย์ครับ
อ๋อ ค่ะ ๆ
เป็นที่วางของภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า cabin นะพอตัด ไอ เอ็น ออกก็เหลือ space cab เท่านั้น
อืม
รถประเภทนี้เนี่ยไม่จำกัดด้วยการจะใช้แหนบใช้โชคอัพทะเบียนนั่งก็ได้ครับนะ ก็คือทะเบียน ขาวเขียวขาวดำได้หมดนะ หลังคาเติมเข้าไปก็ใช้ได้ครับจะมีหลังคาข้างท้าย ก็ภาษีซื้อใช้ได้ครับแล้วก็ไม่ limit ที่หนึ่งล้านบาท น้ำมันอะไรค่าซ่อมถ้าเป็นแบบสีแบบเต็มรูปภาษีซื้อใช้ได้หมดครับ
อืม
ทีนี้วันที่
นี่คือสิทธิ สิทธิประโยชน์ที่จะได้จากใช้รถ รถกระบะเนี่ยเหรอคะ รถบรรทุกเนี่ย
รถกระบะสองประตูครับสองประตู
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเป็นสี่ประตูครับมีกฎหมายออกมาใหม่ตามนะพระราชบัญญัติพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย นะทางกรมสรรพสามิตนะท่านอธิบดียอมให้เอารถกระบะสี่ประตูมาเป็นรถบรรทุกได้ นั่นหมายถึงพิกัดนะเสียถูกลงเลยครับ
ค่ะ
แล้วข้อจำกัดที่เคยจำกัดก็จะหายไปถ้าเข้าเงื่อนไขสามข้อต่อไปนี้ครับอาจารย์
อ๋อ
สามข้อต่อไปนี้ก็คือหนึ่งครับทะเบียนต้องเป็นทะเบียนบรรทุกขาวเขียวเท่านั้น ทะเบียนต้องเป็นทะเบียนบรรทุก
ค่ะ
สองครับนะ ท้ายกระบะเนี่ยกระบะท้ายเนี่ยต้องเปิดโล่งไม่มีหลังคาหรือไม่มีการคุมไม่มีการคุมใดๆต้องเปิดโล่งเลยครับ
ค่ะ
สามครับกันสะเทือนหลังเนี่ยต้องเป็นระบบแหนบเท่านั้น
คล้าย ๆ กับเมื่อสักครู่นี้นะคะอาจารย์คะ
ก็คือเมื่อกี้เนี่ยใช้ใช้โชคอัพไม่ใช้แหนบ อันนี้ต้องใช้ครับ
อ๋อ
อันโน้นเนี่ยใช้โชคอัพครับเขาไม่ได้ใช้แหนบ
ค่ะ
แหนบก็คือที่รองรับน้ำหนักครับประมาณสอง สองชั้นหรือสามชั้นนะถ้าสองชั้นเนี่ย จุดรับน้ำหนักแต่ละข้างก็จะเป็นสี่ สี่จุด
ค่ะ
นะสองข้างก็จะเป็นแปดจุดมันจะรับน้ำหนักได้ดีกว่าโชคอัพนะแต่นี่โชคอัพเนี่ยจะนิ่มกว่าครับ
อือฮึ
ครับถ้าใช้รถ บรรทุกที่เป็นระบบแหนบนี่นะฮะเราจะเด้งมากเลยครับนะเพราะเขาต้องการรับน้ำหนักต้องการให้รับน้ำหนัก
ค่ะ
ครับถ้ารถเปล่านี่ก็เด้งกระดอนนะฮะ เหยียบหินนิดนึงก็นะฮะหรือเจอลูกระนาดก็กระเด้งมากเลยครับเรียกว่าคนนั่งหลังเนี่ยเหนื่อยครับเหนื่อย
ค่ะ สะเทือนเลยค่ะ
ใช่ครับเขาไม่ได้ไว้สำหรับนั่งเขาใช้สำหรับบรรทุกนะ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างมากครับหรือรถนะโดยสารที่มีที่นั่งเกินสิบที่นั่งครับนะไม่ว่าจะเป็นโดยสารเล็กหรือว่าจะเป็นโดยสารขนาดใหญ่ครับอาจารย์ครับนะ จะเป็นโดยสารเล็กโดยสารใหญ่ผมไม่ได้เอามาด้วยนะฮะก็โดยสารเล็กก็คือสิบเอ็ดที่นั่งครับสิบเอ็ดที่นั่งเรานับยังไงครับคนขับข้างหน้านี่สอง
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
สองที่นั่งครับอาจารย์
ค่ะ
ครับข้างหลังอีกสามแถวแถวละสาม สาม เก้า เก้าบวกสองก็เลยเป็นสิบเอ็ดซีทครับสิบเอ็ดที่นั่ง กลุ่มนี้นะฮะรวมไปถึงรถบรรทุกนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ภาษีซื้อใช้ได้ถ้านำมาใช้ในระบบแวตนะ
อ๋อ
คือบรรทุกเนี่ยถ้าคุณเอาไปใช้ขนส่งนะแต่เป็นขนส่งเพื่อสินค้าแวตนะหรือบริการแวต
ค่ะ
เคลมภาษีซื้อได้ แต่ถ้าไปใช้รับจ้างบรรทุกภาษีซื้อเคลมไม่ได้ครับ
อืม
นะรถจักรยานยนต์ถ้าคุณเอาไปใช้บรรทุกนะฮะไปใช้โดยสารดีกว่าไปใช้นะไปรับรับส่งคนโดยสารภาษีซื้อคุณก็ใช้ไม่ได้แต่ถ้าใช้ในกิจการบัตรแวตภาษีซื้อก็ใช้ได้ครับอาจารย์ครับ
อ๋อ อยู่ที่ประเภทที่เราจะเอาไปใช้เหรอคะอาจารย์?
ถูกต้องครับรถกลุ่มนี้นะฮะนะทั้งหมดเหล่านี้ถ้าใช้ในระบบแวตครับภาษีซื้อใช้ได้ครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าเป็นรถยนต์นั่งแม้จะใช้ในแวตภาษีซื้อก็ใช้ไม่ได้
ค่ะ
ยิ่งถ้าเอาไปใช้ในธนาคารภาษีซื้อก็ใช้ไม่ได้เลยครับเพราะว่า
ค่ะ
ครับธนาคารก็อยู่ธุรกิจเฉพาะ ครับถึงตรงนี้อาจารย์มีข้อเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
ค่ะกำลังตามอาจารย์อยู่ค่ะเพราะว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะท่านก็คงกำลังตามท่านอาจารย์อยู่นะคะว่าในเรื่องของคำว่ารถยนต์นะคะเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยค่ะอาจารย์ก็ย้ำว่ามีทั้งรถยนต์นั่งนะคะประเภทต่างๆเลยค่ะอันนั้นถ้าเป็นรถยนต์นั่งที่อาจารย์ว่าไม่เกินสิบที่นั่งเนี่ยค่ะภาษีซื้อขอคืนไม่ได้
ครับผม
ถูกไหมคะ
ภาพนี้นะ
ขอสรุปนะอาจารย์ขอสรุปตามความเข้าใจนะคะหนึ่งภาษีซื้อขอคืนไม่ได้คิดค่าเสื่อมราคาได้ไม่เกินล้านบาทส่วนที่เหลือเป็นรายจ่ายต้องห้ามนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าอะไรค่าซ่อมอะไรต่างๆก็ไม่สามารถจะขอคืนภาษีซื้อได้นะคะ
ครับผมได้ได้ ครับ แต่เป็นรายจ่ายได้
ลงเป็นรายจ่ายได้และจะค่ะถามต่อนิดนะคะค่าประกันรถยนต์ล่ะคะ
ครับ ครับ เหมือนกันครับประกันรถยนต์ครับก็เป็นรายจ่ายได้เพราะถือเป็นส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายครับ
โอเคค่ะนะคะ
เป็นรายจ่ายได้ครับ
ค่ะแต่ในขณะเดียวกันอาจารย์ก็มาพูดเอ่อ
แต่ภาษีซื้อใช้ไม่ได้นะฮะรถยนต์ประเภทนี้ภาษีซื้อประกันรถยนต์ภาษีซื้อใช้ไม่ได้
ค่ะไม่ได้หมดเลยค่ะถือว่าต้องห้ามหมดนะคะแต่อาจารย์ก็โยงมาถึงคำว่ากระบะสี่ประตู
ครับผม ครับผม
ที่มีด้านหลังที่เป็น double cab ต้องใช้แหนบนะคะต้องเป็นเอ่อทะเบียน ขาวดำ
บรรทุก นะฮะบรรทุกขาวเขียวครับ
นะคะและกระบะท้ายมีหลังคาอย่างนี้ก็
อ๋อ
ใช่ไหมคะอาจารย์ที่ที่อยู่ในกลุ่ม
คือคือ ในกลุ่มที่เป็นรถกระบะเนี่ยนะไม่ใช้ต้อง
ค่ะ
ก็คือ
ไม่ใช้แหนบ
ไม่ใช้แหนบถูกแล้วครับก็คือใช้โชคอัพถูกแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช้แหนบ
ค่ะ
ถูกแล้วครับขอโทษ
ค่ะ
ไม่ใช้แหนบ
ก็อยู่ในกลุ่มที่ต้องห้ามด้วยเช่นเดียวกัน
ต้องครับถูกต้อง
ค่ะนะคะอันนี้นะคะท่านผู้ฟังตามทันนะคะแต่หากว่ามาถึงในเรื่องของรถบรรทุกที่อาจารย์บอกว่าไม่ว่าจะเป็นสองประตูสี่ประตูรถแวนรถจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าเหล่านี้จะซื้อเท่าไหร่ก็คิดค่าเสื่อมราคาได้หมดใช่ไหมคะอาจารย์
ภาษีซื้อก็ใช้ได้ครับ
ภาษีซื้อก็ยังใช้ได้ด้วยนะคะยกเว้นว่าท่านไปใช้ในระบบที่
ครับ
non แวต ก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็น
ต้อง
non แวต นะคะ
ครับผม
ไม่ทราบเข้าใจถูกไหมคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับถูกต้องที่สุดครับท่านครับ
<chuckles> นะคะ
ครับที่เปลี่ยนแปลงก็คือตรงนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วอยากจะให้ได้ประโยชน์ก็คือรถกระบะสี่ประตูครับท่านครับ
ค่ะ
นะฮะ ถ้าหากว่าใช้แหนบนะฮะทะเบียนบรรทุกขาวเขียวนะครับจดทะเบียนเนี่ยต้องระมัดระวังเลยแล้วไม่ไปต่อเติมด้านท้าย
ค่ะ อ่า
ภาษีซื้อก็ยังใช้ได้ครับนะฮะนั้นถ้าหากรถคันหนึ่งนะฮะราคาล้านห้านะเมื่อก่อนนี้
อ๋อ ค่ะ
หากค่าเสื่อมราคาได้ล้านเดียวภาษีซื้อใช้ไม่ได้บวกเข้าไป น้ำมันอะไรก็ซ่อมใช้ไม่ได้แต่ถ้าหากว่ามาเข้าสูตรนี้ครับคือเป็นรถที่ใช้แหนบทะเบียนบรรทุกนะขาวเขียว หลังคาเปิดโล่งครับกระบะท้ายเปิดโล่งครับนะ กระบะท้ายเปิดโล่งภาษีซื้อก็จะใช้ได้ทันทีครับ
อ๋อค่ะ
อยากให้ได้ประโยชน์จากจุดนี้อาจารย์นะอยากให้ได้ประโยชน์นะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเราจำแนกเราไม่เข้าใจตัวคุณสมบัติคุณลักษณะของมันเนี่ยค่ะเราก็จะผิดในการที่จะยื่นภาษีอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และจะโยงไปถึงเรื่องการคิดค่าเสื่อมราคาด้วย
ถูกต้องครับนะทีนี้
ค่ะ
ถ้ากรณีที่เป็นการเช่าซื้อนะฮะ
ค่ะ
เป็นการเช่าซื้อถ้าเช่าซื้อรถประเภทนี้ครับในทางภาษีก็ให้ใช้ราคาเงินสดในทางบัญชีครับบัญชีให้ใช้ราคาเงินสดคิดค่าเสื่อมราคา ดอกผลเช่าซื้อก็ทำไมฮะ ก็เป็นรายจ่ายตามงวดนะเช่นเช่าซื้อสามปีก็ตัดดอกเบี้ยเช่าซื้อไปสามปีครับ
ค่ะ
แต่ภาษีไม่ใช่ครับภาษีบอกดอกเบี้ยเช่าซื้อให้รวมเป็นต้นทุนรถยนต์นั่ง นะให้รวมเป็นต้นทุนรถบรรทุกนะรถกระบะเหล่านี้ด้วยครับ ถ้าทำเช่าซื้อนะครับ
ก่อนจะไปคิดค่าเสื่อมราคาใช่ไหม
ก่อนคิดค่าเสื่อมราคาต้องเอาดอกผลมารวมนะดอกเบี้ยเช่าซื้อเนี่ยมารวมเป็นต้นทุนด้วยครับ
ค่ะ ทำไมเขาไม่ทำให้มันเหมือนกันนะคะอาจารย์มีคนถามมาค่ะว่าทำไมบัญชีภาษีไม่คิดให้มันคล้ายกัน
คือ คือเขามองเป็นซื้อทั้งคัน
ค่ะ
ครับ เขาไม่ได้มองเหมือนบัญชีบัญชีคือซื้อเงินสดก็จบแล้วครับแต่ภาษีบอกว่านี่ไงคุณซื้อทั้งคันค่าเสื่อมราคาก็เป็นเส้นตรงก็คิดได้ยาวนะเป็นเส้นตรงยาวไปเลยครับ
อืม ค่ะ
ก็แปลกใจนะคนควรจะทำให้เหมือนกันนะอันนี้ผมก็ก็เห็นด้วยกับท่านอาจารย์นะครับกับคนที่ถามว่าทำไมไม่ทำให้เหมือนกันซะจะได้หมดเรื่องนะ
ค่ะ ใช่
ทำให้มันยุ่งยากทำไม
ค่ะ
ครับแล้วได้ประโยชน์อะไรเป็นแค่ความแตกต่างชั่วคราวอาจารย์ครับนะ ความแตกต่างชั่วคราวไม่ควรเกิดนะผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง
อา
ความแตกต่างชั่วคราวนี้สุดมันก็เท่ากันนะคุณจะให้หักสามปีกับห้าปีเนี่ย
ก็
รัฐเสียหายตรงไหนไม่ได้เสียหายเลย
อะฮะ
แต่การมานั่งจำมานั่งทำอะไรที่มันไม่เหมือนไม่ตรงเนี่ยครับ หนึ่งรำคาญเขาบอกตรงๆครับรำคาญนะ
ค่ะ ใช่
น่ารำคาญมากนะแล้วมันสะท้อนความคิดของคนในประเทศไทยว่าเจ้าหน้าที่เขาคิดกันแบบนี้เองเหรอนะ
ค่ะ เออ
ทำไมไม่คิดให้มัน worldwide ให้มันแบบโลกกว้างที่เขายอมกันนะ อย่างรถกระบะสี่ประตูเนี่ยทำไมต้องมาจำกัดสามข้อนี้ด้วย
ค่ะ
นะ
อืม
ทั่วไปเขาก็ให้เป็นบรรทุกกันหมดแบบ มีแต่ประเทศไทยเนี่ยนะ
มีเฉพาะประเทศไทยเหรอคะอาจารย์
มีเฉพาะประเทศไทย
<laughs> อาจริงค่ะค่ะท่านเอ่อทีนี้ในเรื่องของเช่าซื้อเนี่ยค่ะนะคะแต่แต่เวลาของรายการก็จะเหลืออีกประมาณสักแค่สองนาทีเองค่ะสงสัยเราจะคุยกันไม่จบในเรื่องนี้แล้วมั้งคะอาจจะต้องไปคุยเรื่องการ
ไม่มีอะไรครับจบแล้วครับอาจารย์ฮะพอพอ
อา เลยคะ
พอเช่าซื้อรถยนต์ก็เท่านั้นเองครับแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าซื้อมาให้เช่าผมสรุปอย่างนี้อาจารย์ฮะภาพสรุปนะครับ
ค่ะ
นะสำหรับรถยนต์นั่งกับรถยนต์โดยสารมีมีที่มีที่นั่งไม่เกินสิบคนเนี่ยครับต้นทุนผู้ขายนะฮะ
ค่ะ
ต้นผู้ขายเนี่ยไม่มีการคิดค่าเสื่อมราคาครับก็คือ ที่ซื้อมาก็เป็นรายจ่ายได้ทั้งคันครับผู้เช่า
ค่ะ
นะต้นทุนก็ไม่จำกัด แต่ผู้ใช้จำกัดแค่ล้านเดียวนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
นะแต่ถ้าเช่ามาใช้ครับนะถ้าเช่ามาใช้ครับก็ได้ไม่เกิน สามหมื่นหกพัน บาทต่อคันต่อเดือนครับ นะ
ค่ะ
ส่วนผู้ให้เช่าเนี่ยครับเช่ามาใช้ก็ไม่ลิมิต เช่ามาให้เช่าต่อครับเช่ามาให้เช่าต่อ
อืม ค่ะ
ครับก็ไม่ได้ลิมิตที่ สามหมื่นหกพัน นะหรือถ้าเป็นวันก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่คือผู้ใช้นะครับผู้ใช้นะฮะ
ผู้ชายค่ะ
ค่าน้ำมันค่าอะไรค่าซ่อมรวมถึงเมื่อกี้อาจารย์กล่าวถึงภาษีไม่ใช่ค่าเบี้ยประกันนะฮะ
ประกัน ค่ะ
ค่าเบี้ยประกันหรือค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนะรถยนต์เนี่ยครับครับก็นะถ้ามีภาษีซื้อภาษีซื้อก็จะใช้ไม่ได้เลยครับสำหรับผู้ใช้ส่วนผู้ขายผู้ให้เช่าใช้ได้หมดนะ
ค่ะ ค่ะ เออ
ข้อสรุปก็แค่นี้เท่านั้นเองครับ
ค่ะ ได้ค่ะ นะคะ วันนี้ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ชมคะ เราก็ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคำว่ารถยนต์นั่งมีหลายประเภทมากเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสิทธิข้อจำกัดอะไรต่างๆนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังทางวิทยุจุฬาอยากจะ เอ่อ ทบทวนอันนี้นะคะ สามารถจะเข้าไปดูใน YouTube ของ ซี ยู Radio ได้นะคะ รายการวันนี้มี YouTube ให้ท่านดูด้วยค่ะนะคะ มีภาพประกอบด้วยค่ะนะคะ สำหรับวันนี้เอ่อเวลาของรายการหมดแล้วล่ะค่ะ ท่านอาจารย์สุเทพ พงษ์พิทักษ์ กับดิฉันนวพร บุศยสุนทร ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พุธหน้านะคะ เวลาเดียวกันนี้ค่ะ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที วิทยุจุฬาค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ